สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ชั่วโมงกายภาพบำบัดของเรานะคะครูก๊อฟนะคะ แล้วก็ผู้ช่วยคนใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนิ่มค่ะ
อ่าวันนี้ครูตุ่นติดการประชุมนะคะ ก็จะมีครูนิ่มมาเป็นผู้ช่วย ครูกายภาพนะคะ ซึ่งเดิมก็เป็นครูกายภาพที่อยู่ในห้องประจำกายภาพอยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราฝึกกันในท่าลำดับพัฒนาการต่อจากครั้งที่แล้วก็คือการพลิกตะแคงตัวใช่ไหมคะครั้งที่แล้ว ซึ่งในท่าวันนี้ก็จะเป็นการฝึกในท่านอนคว่ำนะคะพลิกตะแคงตัวไปอยู่ในท่านอนคว่ำแล้ว แล้วเด็กจะต้องมีพัฒนาการก็คือการชันคอขึ้นมานะคะ ชันคอก็จะมีสองรูปแบบใหญ่ๆก็คือการชันแบบ ครึ่งแขนคือแขนแขนงอเก้าสิบองศาแล้วก็ชันคอขึ้นมากับแขนเหยียดสุด นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะเพื่อเตรียมในการตั้งคานต่อไป และก็เตรียมการไปสู่ท่านั่งต่อไปนะคะเดี๋ยวเราเริ่มฝึกกันใน อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมนะคะจะเป็นเตียงเป็นเบาะนะคะอาจจะมีหมอนหรือไม่มีหมอนก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราไม่ได้ใช้หมอนแต่ในกรณีที่เด็กคออ่อนมากๆก็อาจจะต้องใช้หมอนในการรองส่วนที่เป็นหน้าอก เพื่อให้ดันคอขึ้นมานะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกกันเลยท่าแรกก็คือท่า นอนหงายเดี๋ยวเราจะไปคว่ำ นะคะ พลิกข้างใดข้างหนึ่งนะอ่าแล้วเราจะไปคว่ำข้างนี้นะคะเหมือนเดิมนะคะแขนกลางออก แขนกลางออกนะคะอ้าวช่วย น้องคว่ำได้ก็ปล่อยให้น้องคว่ำเองเลยนะคะ ถ้านอนคว่ำ อ่าปกติแล้วเหมือน จะเหมือนน้องเอกก็คือจะชันคอขึ้นมาสำหรับเด็กที่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็จะไม่สามารถชันคอขึ้นมาได้นะคะก็ ผู้ปกครองช่วยจับเลยขออนุญาตนะคะ จัดท่าให้น้องเลยนะคะ น้องทำได้ไหมคะ อ่า อยู่ในท่า นอนคว่ำชันคอให้อกยกพ้นพื้นเห็นไหมคะ ได้ไหมคะ น้องทำได้ไหม ถ้าน้องทำไม่ได้เราก็ต้องมีอุปกรณ์ช่วยก็อาจจะเป็นหมอน หรือว่าเป็นผ้าผืนหนาๆนะคะ อืม ผ้าผืนหนาๆวางใต้ นะคะเพื่อให้น้องสามารถชันอกให้พ้นพื้นชันคอขึ้นมา เหยียดการชันคอของน้องสามารถทำได้ไหม คุณแม่น้องพึกทำได้ไหมคะ สอดหมอนรองใต้อกเลยนะคะ คุณแม่จับศอก เข้าไปด้านในลำตัวค่ะศอกกลางก็จะไม่ชันคอขึ้นมานะคะ กรณีที่น้องไม่มอง เอาของเล่นมาล่อด้านหน้าได้เลย ให้เงยหน้าขึ้นมานะคะ ให้ชันคอขึ้นมา
ตั้งก่อน
หรือผู้ปกครองอยู่ด้านหน้าน้องก็ได้ อ่าใช่ ฝึกเหยียดแขนสุดเลย อ่ะในท่าแรกนะคะเราก็จะเป็นงองอศอก ในเก้าสิบองศาเกือบเก้าสิบอาจจะไม่เก้าสิบเป๊ะ พึกได้แต่วางแขนไม่สนิท อ่า
ได้เอกได้เก่งอยู่
เก่งมาก อ่าในท่าต่อไปเหยียดสุดเก้าสิบ ไม่ใช่เก้าสิบร้อยแปดสิบขยับตัวขึ้นมา อ่า โอเค ได้ไหมเอก
เอกทำได้เปล่า
เอกเหยียดแขนสุด เหยียดแขนสุดร้อยแปดสิบองศา ผู้หญิงจะแอนหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ผู้หญิงจะแอน
แขนแอนที่ไหนค่ะ
แขนจะแอน
อ่ะยกขึ้น
ขึ้นอีก แต่ไม่ต้องกังวลนะจะเหมือนน้องเอกพอเด็กที่เหยียดเต็ม
ขึ้นไหนอ่ะ
แขนอย่างเงี้ยจะถอยไปนั่งอันนี้เป็นพัฒนาการปกตินะคะ เพราะมันจะนำไปสู่การนั่ง อ่าเด็กจะถอยไปนั่งกันทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะมันเป็น อ่าพัฒนาการอัตโนมัติของตัวเด็กเองอะค่ะพอเหยียดแขนสุดปั๊บจะถอยไปนั่งเลย นะคะ แต่ถ้าเด็กเป็นเด็กพัฒนาการช้าเนาะเราก็ฝึกอยู่สองท่าที่ครูก๊อฟให้ไปก่อนนะคะพอเรา ได้ท่านี้เด็กจะถอยไปนั่งทุกคนถ้าเด็กทำได้แล้วนะคะคุณแม่ไม่ต้องกังวล ว่าลูกทำผิดหรือเปล่าไม่ได้ทำผิดนะคะมันเป็นพัฒนาการปกติ เลย
พี่พึกไม่ยอมแล้ว
<laughs> ฝึกไม่ยอมแล้ว จริงๆคนที่ต้องฝึกคือเจมส์ เพราะหลังอ่อนเด็กที่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรงนั่งทรงตัวไม่ได้ต้องฝึกตั้งแต่ท่านี้ไปเลย ถามคุณนิ่มเหนื่อยไหมคะ
มันจะเกร็งช่วงหน้าท้องแล้วก็หลังอะค่ะ
อ่าใช่ค่ะมันเป็นการฝึกกล้ามเนื้อหลังและกล้ามเนื้อหน้าท้องเพื่อพร้อมไปสู่การนั่งทรงตัวได้ด้วยตัวเองแบบมั่นคงนะคะอ่าขยับกลับไป นี่ ฝึกร้องแล้วลูก
ไม่ไหวแล้วเหรอเพื่อน
โดนบังคับมาก อ่าเอกเก่งลูกเยี่ยม ใช่ฝึกเล่น ฝึกเล่นในท่านี้ได้เลย เอาผ้ารองก็ได้ค่ะแล้วก็เหมือนน้องเอกทำเนาะฝึกชันคอให้เล่นในท่านอนคว่ำก็เป็นการฝึกชันคอนะคะเพื่อจะนำไปสู่การนั่งและการคลานการยืนต่อไปนะคะ
เจมส์ เห็นเปล่า
เจมมาแขนสองข้าง เจมเห็นครูก๊อฟไหมคะแขนสองข้างกด ที่นั่งเลยลูกใช่ กดอ่ะ ฝึกการฝึกในท่านั่งสมมติว่าเราจัดน้องนั่งไปแล้วแล้วเราต้องการที่จะฝึก เพราะน้องบางคนนั่งเองก็ยังไม่ดียังไม่แข็งใช่ไหมคะ ยังไม่แข็งหมายถึงว่าเราต้องใช้อุปกรณ์ช่วยไม่ว่าจะเป็นเชือกรัดลำตัวหมอนดันลำตัวให้น้องยกตัวขึ้นใช่ไหมคะท่านั่งก็สามารถฝึกได้เหมือนกัน เจมส์กดค่ะ กดน้ำหนักลงศอกลงพื้น
กดเลย
เห็นไหมคะ ศอกครูก๊อฟนะกดลงพื้น ไปยกตัวนิดนึง เจมส์ทำอยู่ไหมกดแขนลงพื้นกดศอกลงพื้น
พี่เจมส์ทำตามเลยลูก
อืม เราลงเนี่ยนะ
เหนื่อยไหมเจมส์
ยังไม่เหนื่อย
เหนื่อยไหม
ยังไม่เหนื่อยครับ
ยังไม่เหนื่อยครับเอากดอีกกดครั้งที่สองนับหนึ่งสองสามปล่อยอ่า อันนี้เราได้ใช้กำลังกล้ามเนื้อเหมือนกันไม่เชื่อก็ผู้ปกครองลองทำเองได้นะคะเราจะได้รู้ว่า เอ๊ะเราฝึกน้องฝึกนักเรียนแล้วเราได้อะไร ผู้ปกครองน้องได้กล้ามเนื้อตัวไหนผู้ปกครองต้องลองฝึกเองด้วยนะคะ อ่ะกด
พี่เจมส์
เอาศอกกดพื้นนะลูกแล้วดันตัวขึ้นตรงๆ
พี่เจมส์เอาศอกลง
เอาศอกยกศอกขึ้นมาได้ไหมครับ เอาศอกวางที่พื้นเบาะ ใช่แล้วก็กด อันนี้ก็จะได้กล้ามเนื้อหลังนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อหน้าท้องเหมือนกัน นะคะ เอาแขนลงนอน เห็นไหมเจมส์เอาแขนวางทั้งท่อน เจมส์เอาแขนวางทั้งท่อนแขนวางกดที่โต๊ะลูก อ่าแล้วกด
เจมส์ทำไปพร้อมๆกับครูเลยเร็ว
หนึ่งสองสาม คุณนิ่มเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยนิดหน่อยค่ะ
เหนื่อย <laughs> เหนื่อยนะ อ่าก็อยากให้ผู้ปกครองลองฝึกเองด้วยเพราะว่าผู้ปกครองนะจะได้รู้ว่าเราต้องการให้ลูกใช้กำลังกล้ามเนื้อส่วนไหนแล้วเรากำลังฝึกกล้ามเนื้อส่วนไหนอยู่ถามว่าได้ประโยชน์ไหมการออกกำลังกายได้ประโยชน์ทุกอย่างนะคะ
หกก็มา
เจมส์เอากดพื้นอึ๊บ กดเยี่ยมเจมส์เก่งมาก ปึ๊บยกตัวขึ้นยกคอขึ้นมาเร็ว
เจมส์นับด้วย
หรือครูก๊อฟให้ครูนิ่มสาธิตอีกครั้งแต่ว่าก็จะเหนื่อยครูนิ่มนะนะไม่ได้เหนื่อยครูก๊อฟแล้ววันนี้ อ่าเหมือนเดิมนะคะใช้การกดตัวกดกดแขนกดศอกขึ้นมาเพื่อที่จะดันให้ตัวลอยขึ้นจากพื้นอ่ะ
หนึ่งสอง
ย้ำนะคะอ่ายกตัวขึ้นนิดนึง
หกเจ็ด
กด เหมือนแขน
อ๋อ
อ่าโอเคนิดเดียว
สิบ
เห็นไหมคะ
หก เจ็ด
เกมยกได้
แต่จะได้ไหมลูกเด็กจะได้ไหมอ่ะลองดูอ่ะปล่อยปึ๊บ
เตะเท้า
โอเคค่ะ
เตะเท้าไปยก
เดี๋ยวนะคะ
อ่ะลองดูนะนี่อันนี้เป็นการฝึกละ เพิ่มความแข็งแรงละ ขึ้นไหมคะ น่าจะยาก <laughs> ขึ้นไหมคะ
ได้ไหม
น้องพึกขึ้นไหมลูกพึกชันคอขึ้นมาพึกไม่ขึ้น
ได้ป่ะ
แปะไว้แล้ว เอกเอกทำได้ไหมลูกลองดูซิ อ๋อนี่นะยกตัวทั้งขึ้นนะ
พี่เอกทำได้เปล่า
เอกยกตัวด้วยศอกทั้งหมดเลย
หูเท้า
เห็นไหมเห็นไหม เอก
ได้เปล่าหืมเอก
พอแขนเหยียดปั๊บนั่งทันที อ่ะ อันนี้ก็เป็นการฝึกในท่านอนคว่ำ
คุณ แขนขาไม่แข็งแรงสั่น
หนูก็เจ็บ
คุณนิ่มเหนื่อยแล้ว
เกมแล้วนอนไปเลยนอน
เห็นไหมใช่ใช่น้องพึกท่านั้นแหละแต่ยกตัวขึ้นมาได้ไหม เตรียมพร้อมที่จะคาน
ได้ได้แค่นี้ค่ะครู
ได้ก็คือเก่งอยู่นะ
ค่ะค่ะ
ฝึกบ่อยๆอะคอก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะ
เกมอยู่บนนี้นอนได้
อ่ะทีนี้ คุณนิ่มเหนื่อยยัง
ได้
อัน <laughs> คุณนิ่มเหนื่อยแล้วเดี๋ยวครูก๊อฟว่าง อ่ะ ทีนี้นะคะ ท่าต่อไปนะเมื่อกี้เราบอกว่ามันมีสอง
ครูก๊อฟเนี่ยมาดูดิ
step ของการชันคอใช่ไหมคะก็คือการวางแขนวางศอก แนบกึ่งกึ่งแนบลำตัวนิดนึงนะคะกับท่าเหยียดศอกเหยียดศอกก็ค่อนข้างที่จะแนบลำตัวเหมือนกัน นะคะเสร็จแล้วเด็กอ่ะถ้าพัฒนาการปกติเขาก็จะไปปุ๊บไปนั่งเลย อันนี้ตามปกติของพัฒนาการของเขาอยู่แล้วไม่ผิด แต่ถ้าเด็กยังไม่ได้เราจะฝึกกัน โทษนะคะ คุณแม่มีของเล่นอยู่ข้างหน้าใช่ไหม ฝึกเอื้อมหยิบจับสลับมือกันนะคะ แตะอึ๊บ แตะอึ๊บ แตะ แตะ
ก็จะทำท่าขาน
สังเกตเห็นไหมคะ พอเอื้อมหยิบ ข้างนี้นะคะน้ำหนักจะลงอีกแขนนี้นะคะ
เอก
เท้าแขนมองครูเลย
ให้ฝึกการแตะสลับอะค่ะ
อ่าแตะสลับเพื่ออะไรคะ เพื่ออะไร เพื่ออะไรต่อไป เพื่อการคลานค่ะว่าเวลาเราคลานเราจะเคลื่อนย้ายตัว เราจะใช้การ ใช่ไหมคะ
หนูว่า
แขนจะต้องลงน้ำหนักสลับข้างเป็น นะคะ
อืม
พอได้ไหม
ยังนั่งบนรถขานไม่ได้
เห็นไหมคะ แตะสลับข้าง
อันนี้เว็บ
อืม
ได้ไหมคะ
ไม่มาเลย
ทำกันได้บ้างไหมเอ่ย
อ่าเดี๋ยวคุณครูฝึกไว้ก่อนนะคะเพื่อผู้ปกครองกลับไปฝึกย้อนหลังกันนะคะ
เออ เลยมา
แตะสลับ สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะคะ ในท่า งอศอกและในท่าเหยียดศอกก็เหมือนกันนะคะ
อะไร
หันหัว
แตะสลับหรือว่าหยิบกลับมาเลยก็ได้ แล้วแต่ตัวเด็ก เป็นไงคะในท่านี้จะฝึกยากขึ้น นะคะ แล้วก็ฝึกเรื่องของการลงน้ำหนัก สองข้างสองส่วน สองซี่ของร่างกายนะคะ
มาพี่เพิ่พี่เพิ่เกิดก่อนนะ มาเอาอ่ะ
ได้ไหมอ่าไหนลองทำ
พี่เพิ่แตะของแม่ นอนคว่ำดินอนคว่ำดินอนคว่ำดิ
วันนี้เราจะมีการฝึกทั้งหมดสี่ท่าใหญ่ๆใช่ไหมคะ ในท่าการฝึกสำหรับเด็กที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงเลยฝึกการชันคอในท่านอนคว่ำนะคะเหมือนเดิมก็คือ แขนแนบลำตัวแล้วก็ชันคอขึ้นมานะคะถ้ายังไม่ได้ใช้หมอนรองสอดใต้หน้าอกนะคะเพื่อให้น้องฝึกการชันคอขึ้นมาก่อนนะคะ ในท่าที่สองก็คือการเหยียดศอกสุด นะคะแล้วก็ เดี๋ยวให้คุณนิ่มทบทวนสาธิตอีกรอบหนึ่ง ในท่าแรกที่เราฝึก
เป็นการ
จากท่านอนหงายไปท่านอนคว่ำกัน
อ่า
ไป
ใช่
อ่านะคะแล้วก็มาวางแขนแนบลำตัวชันคออันนี้เป็นท่าท่าชันคอนะคะในท่านอนคว่ำนะคะแล้วก็เหยียดศอกสุด อ่ายกอกพ้นพื้นเลยก็จะพ้นประมาณครึ่งลำตัวเลยนะคะ จากท่าที่สองท่าที่สามก็คือการเอื้อมแตะสลับ งอศอกก่อนอ่าแตะสลับใช่หยิบของเล่นที่อยู่ด้านหน้านะคะก็จะเป็นการฝึกลงน้ำหนัก ของแขนสองข้างสลับกันนะคะแล้วก็ยังทรงท่าอยู่ได้นะคะ ท่าที่สี่ก็คือการเหยียบศอกสุดแล้วก็เอื้อมมาหยิบ
นี่ค่ะ
ที่จะยากขึ้นละ
ขอบอกเออทำท่าอยู่จะจบละคือทำได้สองท่า
ค่ะ อ่า
ท่ายืดสุดอะความและยืดสุดอะอุณหภูมิ
อ่า ค่ะ วันนี้การเคลื่อนไหวในท่านอนคว่ำครูก๊อฟฝากไว้สี่ท่า นะคะก็มี ความสำคัญในการฝึกก็คือหนึ่งกระตุ้นเรื่องพัฒนาการให้เป็นปกติของตัวเด็กนะคะลำดับพัฒนาการที่เป็นปกติแล้วก็สองในกลุ่มกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือว่าเกร็งนะคะการฝึกก็จะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้นะคะแล้วก็กระตุ้นพัฒนาการเพื่อให้น้อง สามารถที่จะไปนั่ง ไปยืนไปเดินไปคลานไปเคลื่อนย้ายตัวเองได้นะคะอันนี้คือเป้าหมายในการฝึก อ่าน้องพึกเป็นยังไงลูกเหนื่อยเหรอ พึก
ไม่ไม่เหนื่อยครับครูโอเคอยู่ครับ
เหนื่อยแล้ว อย่าให้ชักนะ
ครับครับผมครู
อ่าเหนื่อยพักเลยนะคะอ่าขอให้ระมัดระวังในการฝึกเอาแค่พอที่น้องทำได้นะคะ ไม่เหนื่อยมาก ไม่เหนื่อยมากนะคะแล้วก็ฝึกจนเกิดความเคยชินก็จะเป็นความ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ทำได้เป็นประจำนะคะ ฝึกเรื่อยๆห้านาทีสิบนาทีพอนะคะ
ครับ
เอ้ฝึกทักทายครูป๊อปยัง
ครับครูครับอย่างนี้
<laughs> เอกก็เหนื่อยใช่ไหมลูกเหนื่อยไหม
สวัสดีครับครู
เหนื่อยนะเห็นว่าเป็นท่าเล็กๆก็เหนื่อยนะ ห้านาทีสิบนาทีก็เหนื่อยแล้วนะคะ
อ่า
ครับใครเรียกครู
ฝึกไหมนะพี่ฝึกไหมฝึกไหม
นึกเรียกเหรอครู เจมเป็นไงลูกได้เหนื่อยหรือยัง
เหนื่อยไหมชุดไหนวะ
พี่เจมส์
ครับ
เหนื่อยเปล่า
ได้เหนื่อยยังได้เหนื่อยยังลูก
ยังครับ
ยังไม่เหนื่อยเลยฝึกหลังส่วนบนนะคะเดี๋ยวกลับไปนอนคว่ำแล้วก็ลองฝึกดูนะครับเจมส์ นะเจมส์จะได้ใช้ศอกในการเคลื่อนย้ายตัวเองได้นะคะ
ครับ
รู้ไหมครับฝึกแตะสลับก็จะทำให้เด็กสามารถที่จะฝึกการเคลื่อนย้ายตัวเองได้ในลำดับต่อไปนะคะ ก็ สำหรับผู้ปกครองที่ไม่ได้เข้ามาในห้อง ถ่ายทอดสดวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขอฝากกลับไปฝึกนะคะ ในกลุ่มเด็กที่มีพัฒนาการล่าช้า กล้ามเนื้ออ่อนกำลังนะคะ ยังนั่งยังชันคอไม่ทนนะคะ นั่งได้แป๊บเดียวก็ล้มนะคะ ก็ย้อนกลับมาฝึกในท่านี้กันนะคะ มันก็จะได้ได้อะไรบ้างที่คุณนิ่ม ลองแล้ว
ก็ ในท่านี้นะคะ เราก็จะได้กล้ามเนื้อท้องพอให้น้องฝึกเกร็งกล้ามเนื้อท้อง แล้วก็ได้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยในการชันคอเนี้ยก็จะได้ฝึกการกล้ามเนื้อ
อ่า
อืม
ของต้นคอค่ะ
แล้ว
ฮัลโหล
ว่า
ค่ะ
ทุกส่วนในการฝึกเนี้ยจะช่วยทำให้น้อง ก้าวในต่อไปคือการฝึกนั่งในต่อลำดับต่อไปนะ
ไหนแม่
อ่าใช่ค่ะในกลุ่มเด็กที่
คะ
แม่
กล้ามเนื้ออ่อนแรงเราจะสังเกตว่าน้องเขาจะนั่งคอตกตลอดเวลาผู้ปกครองก็จะถามบ่อยมากว่าต้องฝึกอย่างไรก็ใช้ท่านี้ในการฝึกนะคะคือการฝึกในท่านอนคว่ำเพื่อกระตุ้นให้เกิดการชันคอขึ้นมานะคะมันเป็นกลไกธรรมชาติค่ะของเด็กที่เมื่อใดก็ตามที่มีการนอนคว่ำจมูกมันจะถูกปิดเด็กก็จะชันคอเพื่อยกขึ้นมาหายใจนะคะถ้าเขายังทำไม่ได้เราต้องกระตุ้นให้เขาทำนะคะ สำหรับผู้ปกครองที่ไม่ได้เข้ามาถ่ายทอดสดในวันนี้ของเราก็จะต้อง ลองฝึกดูและถ้ามีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาในช่องแชทได้เลยนะคะ นะ เพราะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเห็นสามกรณีที่เข้ามาฝึกแล้วก็จะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันนะคะคุณครูก็จะตอบเป็น คนๆไปนะคะว่าคนนี้ต้องฝึกอย่างนี้เพิ่มคนนี้ต้องฝึกอย่างนี้เพิ่มนะคะ
และที่สำคัญนะคะในการฝึกทุกๆครั้งนะคะ คุณครูอยากให้ผู้ปกครองนะคะ แล้วก็บุตรหลานของผู้ปกครองนะคะ ช่วยกันฝึกทบทวนซ้ำๆย้ำบ่อยๆนะคะ จะช่วยให้น้องมีพัฒนาการแล้วก็กล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้นนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
การฝึกทุกวันได้ก็ยิ่งดีนะคะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็เหมือน คนออกกำลังกายอะค่ะยิ่งทำก็ยิ่งแข็งแรงเนาะแต่ไม่ต้องมากไม่ต้องถึงระดับที่เหนื่อยหอบหรือว่า หยุดหายใจก็ไม่เอานะคะเอาแค่พอดีพอดีน้องยังมีกำลังร่าเริงซนต่อได้นะคะฝึกห้าครั้งสิบครั้งสามครั้งก่อนก็ได้นะคะ ไม่ทุกคนความถี่ไม่เหมือนกันนะคะเหมือนเดิมย้ำในข้อนี้ความถี่ของแต่ละคนจะไม่เท่ากันบางคนสามครั้งเหนื่อยก็ไม่ผิดนะคะเอาแค่ระดับที่ไม่ถึงเหนื่อยพอทำได้เอาพอทำได้แล้วพรุ่งนี้เพิ่มขึ้นนะคะก็จะเป็นการออกกำลังกายแบบเพิ่มความแข็งแรงเพิ่ม progression ของการออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้
ครูคะ
คะ
คือว่าเอ่อตะวันเนี่ยค่ะช่วงนี้จะไม่ได้ฝึกกล้ามเนื้อแขนน่ะไม่เป็นเอ่อเป็นไรไหมคะจะจะไปเน้นกล้ามเนื้อขาเขาอะค่ะ
อ๋อแม่ตะวันใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาหยิบจับอะไรคือว่าเขายังเดินไม่ได้จะไปเน้น
อ้าว ใช่ใช่ตะวันได้ค่ะแม่แต่ถ้าย้อนกลับมาฝึกได้เหมือนท่าที่ครูนิ่มให้ทำก็คือการแพลนตัวมันจะเป็นการเกร็งกล้ามเนื้อทั้งหมดเลยค่ะทั้งกล้ามเนื้อหลังและกล้ามเนื้อลำตัวมีส่วนช่วยในการยืนยืนยืนและเดินมั่นคงมากขึ้นนะคะแม่
โอ้ค่ะค่ะ
ท่าที่คุณนิ่มฝึกได้ไหมแผนเขาเรียกแพลนเนาะ
ดู ค่ะ
ไอเหมือนยกตัวทั้งตัวขึ้นมาค่ะเป็นการเกร็งทั้งตัวเลยค่ะแม่
ที่ นอน
อันนี้
ท่านอนคว่ำนะคะ
ใช่ค่ะท่านอนคว่ำเดี๋ยวคุณนิ่มลองสาธิตอีกนิดนึง
ค่ะ
อยากให้ผู้ปกครองลองไปฝึกดูเหมือนกันอันเนี้ยส่วนสำคัญก็คือผู้ปกครองจะรู้ว่าน้องฝึกแล้วได้อะไรอันนี้คือเกร็งทั้งตัวเลยนะคะ
แม่ดูนะคะ
ทีนี้มันจะมีส่วนช่วยในการที่เด็กจะยืนและนั่งได้ดียืนได้ดีจะก้าวขาได้ถ้ายืนไม่มั่นคงเด็กจะไม่ก้าวขาออกนะคะถ้าฝึกได้เนาะเพราะว่าเด็กค่อนข้างที่จะคุมยาก ครูก็เข้าใจปัญหาของเด็กเพราะฝึกเด็กมาเด็กจะไม่อยู่นิ่งให้เราฝึกแล้วก็ไม่สามารถที่จะบอกว่าฝึกอย่างนี้อย่างนี้ได้นะคะไม่เป็นไรค่อยๆฝึกกันไปอย่างแรกผู้ปกครองเอาแขนสอดเข้าไปรับน้ำหนักก่อนก็ได้เพื่อฝึก นะคะอาจจะไม่สูงขนาดนี้คุณนิ่มก็ทำได้แต่สูงเด็กจะไม่สูงนะคะอันนี้ฝึกทั้งตัวเลย
ค่ะ
ปื๊ดเลยค่ะทั้งตัว นะคะ เพราะการยืนค่ะใช้กล้ามเนื้อทั้งตัวเหมือนกัน
ค่ะ
กล้ามเนื้อทั้งหน้าท้องและกล้ามเนื้อหลังนะคะเป็นส่วนที่สำคัญนะคะ
ที่อยากไปหนี ดี อืม
อ้าว
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นะ แม่ลองดูถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องกังวลนะ เอามือสอดเข้าไปประคองก่อนก็ได้แล้ว น้องเคลื่อนไหวได้น้องหนีแน่นอนไม่เป็นไรไม่ต้องกังวล
หนีตลอดค่ะทำยากมาก
หนีตลอดใช่คุณเข้าใจลองฝึกดูเก่งเก่งไม่ค่อยได้ไม่เป็นไรนะคะแต่ขอให้ลองฝึกก่อน
ซนค่ะ เขาจะ ซนมาก
ลองฝึกซ้ำๆพอเขาชินกับการฝึก
อะไรพี่
จะอยู่ได้ จำได้ไหมครูก๊อฟจะใช้กัน
อะไรพี่
บังคับไปก่อน <laughs> ใช่ไหมก็จะจับบังคับไปก่อนให้อยู่นิ่งๆก่อนเนาะเพราะครูก๊อฟคิดว่าการที่ร่างกายส่วนกลางแข็งแรง
เวลาเราจะฝึกเขาจะพาหนีเขา ซน
จะเคลื่อนย้ายได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณแม่มากเลยสำหรับคำถามเพราะว่ามีเด็กที่เคลื่อนย้ายตัวเองได้แล้วก็จะหนีการฝึกตลอดนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะแม่มีคำถามอะไรก็ฝากถามในช่องแชทได้เลย มีไหมคะ
เรียนจบยังวะ
ฝึกหนีตลอดไม่เป็นไร้
ฝึกหนีแล ว
จบยัง
ครับเพิ่งอยากหนีแล้วครู
คะ
เปิดกล้องเปิดไฟ
ฝึกจะหนีครูอีกแล้ว
อยากหนี ครับอยากหนีอ่ะ
ฝึกหนี
เขาทำได้นะแต่เขาเขาไม่ทำอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรแม่อาจจะ
อ๋อ
อาจจะหนึ่งสองกล้องก็อาจจะเขินๆกันอยู่ไม่เป็นไร แอบทำหลังกล้องก็ได้ ค่ะ
ใช
มี่คำถามอะไรทำแล้วฝึกแล้วมีปัญหาอะไรก็ฝากไว้ในช่องแชทเดี๋ยวครูก๊อฟเข้าไปตอบนะคะ
ค่ะครูแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ฝึกเดี๋ยวแม่ฝึกฝึกย้อนหลังให้ที่หลังค่ะครู
ค่ะ สำหรับวันนี้ครูก๊อฟกับครูนิ่มก็ฝากไว้สี่ท่าในการฝึกห้า
ค่ะ
รู้เหรอ
ท่าเพิ่มพิเศษสำหรับเด็กที่ทำได้แล้วและอยากฝึกเพื่อให้ร่างกายส่วนกลางเกิดความแข็งแรงมากขึ้นนะคะก็ฝากไว้การเคลื่อนไหวในท่านอนคว่ำเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะไป
มา มา
เคลื่อนไหวจากท่านอนคว่ำไปสู่ท่านั่งนะคะกัน อ่าสำหรับวันนี้ก็ครูก๊อฟครูนิ่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ